แซนหนึ่งในสถานที่ใช้ในพิธีเปิดการแข่งขันโอลิมปิกก็
ตั้งไว้ 38 จะทำงานไหมพัดลมระบายความร้อน
เรียงรายไปด้วยอัฒจันทร์รองรับผู้ชมที่จะเข้าร่วมในพิธีเปิดนะคะถ้าผู้ชมได้เคยไปนั่งชมอาจจะเป็นการแข่งขันกีฬาเรือยาวประเพณีบั้งไฟ
เงียบกริบ อ๋อหน่วงเวลาอีก 1 นาที
ครับ
พญานาคแล้วมีอัฒจันทร์บริเวณริมน้ำคือเปรียบเทียบให้เห็นภาพที่
เรือยาว
อา
ชัดเจนก็ประมาณนั้นนะคะแต่ว่าในโอลิมปิกเนี่ยเขาก็ทำให้มัน
ไม่ต้องหน่วงก็ได้มั้ง
เราจะสู้ไหวเปล่าวะ
หรูหราอลังการนะให้สมกับเป็น
อีก1 นาทีจะ
เขาก็มีเรือ
กีฬาแห่งมวลมนุษยชาตินั่นเองค่ะ
ทำงาน เพราะหน่วงเวลาไว้
พิธีเปิดเนี่ยก็จะพานักกีฬาและคณะผู้แทนไปยังทอกาเดโลค่ะพื้นที่ทางตะวันออกตะวันตกเฉียงเหนือของหอไอเฟล
ร้อนไหมเนี่ย ร้อนแล้วอะ เริ่มมีความร้อน
ซึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวยอดนิยม มีลานกว้างแล้วก็มีน้ำพุที่ดัดแปลงเป็นเวทีขนาดใหญ่
1 นาทีเทมน่าจะไป 39
พร้อมกันนี้เจ้าภาพฝรั่งเศสก็ได้ระดมเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทหารลงพื้นที่เพื่อป้องกันความปลอดภัยระหว่างพิธีเปิด
พัดลมยังไม่หมุนนะครับ
ซึ่งจะมีนักกีฬาหลายพันคนล่องเรือไปตามแม่น้ำยามพระอาทิตย์ตกมุ่งหน้าสู่หอไอเฟลถ้าคิดภาพตามภาพที่ออกมา
พัดลมยังไม่หมุนนะครับ
อ๋อ
เชื่อว่าจะสวยงามมากๆอย่างแน่นอนนะคะ
ฝรั่งเศสเลย อ๋อไอเฟล
ซึ่งทางการฝรั่งเศสเนี่ยระบุว่า
1 นาที
ตำรวจเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจำนวน 45,000 คนจะถูกส่งไปร่วมในพิธีเช่นเดียวกับทหารอีก
เออ ขนาดนั้นเยอะเหรอ
10,000 นายจะเข้าร่วมรักษาความปลอดภัยอีกด้วย
เราตั้งใหม่ฝ่าไม่ต้องหน่วง
โอ้โห
ค่ะเรียกว่าสวยงามอลังการแล้วเรื่องของความปลอดภัยทางเจ้าภาพเองก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนั่นเองค่ะ
เทมเลยไป 38.8
ดูจากจำนวนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับทั้งทหารเองแล้วก็ทางตำรวจเนี่ยกว่า 55,000 คนเนี่ยก็ต้องบอกว่าให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยสูงมากนะครับสำหรับฝรั่งเศส
ถูกต้องค่ะ
ครับ
และอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนจับตามองในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกแต่ละครั้งก็คือ
55,000 คนโดน
เอาละ
นักกีฬา
จรวดก็
ครับ 1นาทีแล้วครับ
ประจำชาติที่จะเป็นตัวแทนในการชูธงชาติ
พัดลมหมุนเรียบร้อย
นะคะซึ่งสหรัฐอเมริกาค่ะก็เลือกให้เลบรอนเจมส์นักบาสเกตบอลเหรียญทองโอลิมปิกเกม2สมัยรับหน้าที่นี้ค่ะ
3 ตัว จะดูลำบากหน่อยนะ แล้วจะอยู่ที่
ทีมสหรัฐอเมริกานะคะเลือกให้เลบรอนเจมส์นักบาสเกตบอลแชมป์ NBA 4 สมัยรวมทั้งเป็นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกมอีก 2ครั้งได้รับเกียรติให้ถือธงชาติสหรัฐอเมริกาในพิธีเปิด
33 เทมจะค่อยๆลดลง เอาละครับเทมค่อยๆลดลงแล้วครับ
อ่ะ
โอลิมปิกเกม 2024 ค่ะ
เหลือ 33 เมื่อไหร่พัดลมจะหยุดทำงาน
โดยเลบรอนวัย 39 ปีผู้เล่นตำแหน่งปีกของทีม LA Lakers นะคะ
แต่จะให้รอก็คงนาน
ติดทีมชาติลงแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้เป็นสมัยที่
คงต้องสต็อปไว้ก่อน
4 แล้วค่ะต่อจากปี
อ่ะ